นี่คิดเล่นๆนะว่าคงจะต้องสร้างเป็น สวนที่เป็นอาจจะเป็นห้องอาหาร ที่อยู่ในสวนกระบองเพชรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเพราะคนชอบมาก เป็นสวนที่จะมีสับปะรดสีมหาศาลเลยที่คนก็ชอบอีก และเป็นสวนกลางคืน มีไฟแบบเมืองจีนเมืองจีนเขาทำอย่างนี้ เขาทำเป็นสวนเอางี้สวนลุมแล้วกันสมมติเป็นสวนลุม ผมติดไฟทั้งสวนเลย กลางคืนคนทั้งกรุงเทพเนี่ยจะไปอยู่ที่นั่นไปออกกำลังกายไปอะไรไปเดินเล่นกัน แค่นั้นเองอ่ะ คนกรุงเทพจะภูมิใจและเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เลยแล้วในนั้นก็ทำเป็น walking street ทำเป็นอะไรได้หมดเลยในนั้น section หนึ่งเพราะสวนลุมมันใหญ่ มันมี quiet zone นะมันก็มี active zone active zone กับพวกมาเฟีย มวยจีนต่างๆและอีกด้านหนึ่งก็สะพานเบลเยียม ด้านนั้นเนี่ย ทำเป็นโซนนี้สิ แล้วเป็นไฟเลยนะ เนี่ย overnight ทำได้เลย แต่เอาคนออกแบบที่ อย่าเวอร์นะ เพราะว่าพวกออกแบบพูดกับผมคำหนึ่งนะบอกจะทำงานให้รัฐบาลเนี่ยต้องเวอร์ไว้ก่อน ยิ่งเวอร์เท่าไหร่เขายิ่งชอบแล้วก็จะเลือกเรา ผมบอกโอ้โห practical ไม่มีเหลือเลย unquote นะอย่า quote ลงไปนะ เดี๋ยวผมโดนตายเพราะพวกออกแบบ
อ้าว ผมถ่ายไลฟ์ไปแล้วนะ
ไม่เป็นเรื่องจริงคุณดูแล้วกัน มันไม่ใช่อ่ะคือทุกคน คิดอะไรกันอย่างนั้นแต่มันก็เป็นกันจริงๆ ใช่ไหมที่พี่ผมนั่งนึกเนี่ยนี่แหละคือส่วนนู้นจะเป็นอันนี้แต่ผมจะทำเล็กๆก่อน ถ้ามันดีจะค่อยๆขยาย ก็เหมือนพัทยาผมก็แนะนำเขาบอกว่าพัทยามันต้องมีอะไรใหม่แล้วนะ แมนเมดก็คือเมืองในทะเลที่คุยกันเนี่ย ที่หลังข้าง Walking Street เพราะทุกคืนคนตรงนั้นมีหมื่นหมื่นคนทุกคืน ถ้าเปิดผมสร้างอันนี้อยู่สายสอง คนหมื่นคนจะไม่เดินไปที่นั่น แต่ถ้าเปิดผมสร้างอยู่ตรง Walking Street แล้วเดินออกไปที่ทะเลแค่นั้นเนี่ยคนหมื่นคนจะเดินไปตรงนั้น
อืมตรงบริหาร
สร้างอยู่บนเพียไม่กี่ตังเลยเพราะ8 เมตรเท่านั้นเองสร้างเสร็จระบบน้ำเสียเข้าฝั่งได้ สร้างพระใหญ่ที่สุด ตอนนี้ในโลกกลายเป็นที่ไหนนะที่พม่า ที่สองก็ที่อะไรอ่ะที่ภูฏาน ไทยก็มีนะแต่ว่าอยู่ก็อยู่ในนั้นเนี่ยแต่ว่าเราสร้างขึ้นมาสิ และตรงนั้นตั้งตรงชุมชนให้ดีๆนะทุกคนก็ไปเที่ยวนั่นก็คือแมนเมดอันใหม่เราสู้เวียดนามได้เลย ใช่ไหมแต่เราต้องทำ มันไม่มีเลย คือ man-made เนี่ยเป็นอะไรที่ทำไมไม่เข้าใจกันสักที สิงคโปร์ลงทุนได้ทีละ 20,000 กว่าล้าน ผมบอกงั้นปีนี้ขอ 20,000 กว่าล้านให้เชียงใหม่ได้ไหมทำเรื่องเดียว อีกปี 20,000 กว่าล้านให้ภูเก็ตได้ไหม อีกปี 20,000 กว่าล้านให้พัทยาได้ไหม อีกปี 20,000 กว่าล้านให้กรุงเทพได้ไหม นั่นคือ man-made ใช่ไหม แค่นี้เองนะ ได้เลย
ไอ้ที่สวนนงนุชนี่ก่อนนั้นมีการเปิดไฟตอนกลางคืนไหมครับ
ทำไม อะไรครับ
มีการเปิดไฟตอนกลางคืนไหมเหมือนโชว์
ที่นี่เราเปิดจนคนกลับอ่ะก็บางทีมันทุ่มกว่าอะไรเงี้ยเราก็ยังเปิดให้เขา
แสงมีไหม ไม่เหมือนจะเล่นไฟเหมือนสิงคโปร์หรือ
มัน
มี
คืออย่างนี้ที่นี่มันไกลจาก ก็เรียกว่ามันไม่ใช่สิงคโปร์ที่พวกมันอยู่ในเมือง ถ้าเราอยู่ไกลเราทำได้แค่นี้เอง นะแต่ก็ตาม potential ของคน ผมสร้างทุกอย่างเนี่ย balance กับคนที่มา balance กับนักเรียนมาเยอะ ตอนนี้ผมกำลังทำไงให้นักเรียนทั้งประเทศ ถ้าเผื่อรัฐบาลพูดคำเดียว ให้นักเรียนมาดูงานที่สวนนงนุช แค่คำเดียว ผมมีเป็นล้านคน และนักเรียนมาที่นี่รับรองได้อะไรกลับไปเลย เพราะรัฐบาลสร้างเองเนี่ย มันไม่สนุก รัฐบาลสร้าง อะไรนะพิพิธภัณฑ์ที่คลองหกอ่ะ นักเรียนไปเป็นล้านเนี่ยเพราะสั่งไว้แล้วนี่ ใช่ไหม แต่ถามว่าคลองหกแล้วมาเที่ยวสวนนงนุชอันไหนดีกันล่ะ อันไหนเด็กได้มากกว่ากันล่ะ ก็ไปทั้งสองแห่งดิเพียงแต่สั่งกันนั่นเอง แต่ว่ามันมีคำหนึ่งที่ติดปากรัฐบาลอยู่คือเอื้อเอกชน คือ ประเทศจีนไปเร็วที่สุดแบบบ้าเลือดเลย เพราะเขาเอื้อเอกชน เอกชนจะทำเสียหายรัฐบาลได้ยังไง ผมสร้างสวนดีที่สุด มีชื่อเสียงที่สุดในโลก แล้ว รัฐบาลไม่ต้องลงทุนสักบาท แล้วมันเมนเทนต่อเนื่องกัน มันไม่ได้เปลี่ยนรัฐบาลทีนั่นทีเมื่อไหร่ล่ะ ใช่ไหมมันต้องอย่างนั้น
อย่างนี้เราเหนื่อยไหมครับในการที่ต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามผู้บริโภคเนี่ย
เหนื่อยและสนุก สนุกเพราะว่ามันได้ผลไงเราเห็นเนี่ยเราเห็นเลยอ่ะ เห็นกับตาเลยว่ามันใช่ ตอนนี้ ผมมี report ทุกวันที่นั่งรถชมวิวเนี่ยว่าลูกค้าพูดว่าอะไรบ้าง ต่อว่า มีบ้าง อยากได้ไดโนเสาร์ที่ตัดหัวเงี้ย ผมบอกผมไม่ทำ ใช่ไหมอยากได้ห้องละหมาดเพิ่มที่ไหนไหนก็โอเคกำลังจะดูให้ อะไรอย่างเงี้ยเราได้รับอันนี้ และที่เราได้รับทุกวันเรื่องว่าแทบไม่มีเลย เรื่องห้องน้ำก็จบไปแล้วเพราะว่าเราก็สร้างให้เต็มที่ คือเราทำตามแล้วเราก็พยายามช่วยตัวเองให้มากที่สุดแต่เวลารัฐบาลอ้าปากนิดเดียวนั่นเองผมลอยลำเลย
อืม
แล้วผมทำหน้าที่รัฐบาล 100% เลย คุณต้องการ
แล้วทุกวันนี้เรา มีฝันที่จะสร้างอะไรที่แบบ ใหญ่โตเป็นจุดแลนด์มาร์ค ที่เราวาดฝันได้ไหมฮะ
สร้างใหญ่โต
เออใหญ่ๆแบบเป็น แลนด์มาร์คเป็นอะไรเป็นจุด เด่น
ก็ดูพลังไงต้องดูพลังเราแต่ผมเองข้างบนเขาไดโนเสาร์ตัวฝรั่งเศสตรงนั้นเนี่ยจะเป็นพระองค์ใหญ่พระดำองค์ใหญ่ที่สุดให้ได้สัดส่วนตรงนั้นแค่นั้นเอง
อื ม
เพราะว่าตอนแรกจะสร้างร้านอาหารผมไม่เอาแล้วมันไกลคนไม่เดินอยู่แล้ว สร้างให้มันเป็นเราเอาศาสนาเราเอาธรรมชาติประดับเข้าไปช่วยแล้วกัน
อืม
ให้คนไปตรงนั้นตอนนี้ก็นั่งนึกแล้วว่าไดโนเสาร์สร้างมาเป็น200ชนิดแล้วทำไมไม่สร้างแต่ตัวยักษ์ๆล่ะ
อืม
นี่มีโครงการสร้าง6ตัว2ตัวโครงเนี่ยจะขึ้น เนี่ยหลังวันหยุดเนี่ยขึ้นละ2ตัว โอ้เราสร้างจนเราเข้าใจอ่ะเพราะได้สเกลนะทุกตัวได้สเกล ผมฝันว่าวันหนึ่งไอ้สตีเวนสปีลเบิร์กมันจะต้องมาดูผม แล้วเอาตัวไหนไป นั่นคือ ultimate แล้ว ที่สิงคโปร์เขาสร้าง20ตัวอยู่ที่สนามบินให้เดินข้างๆเนี่ย เขาก็มาดูที่เราอ่ะเขาก็สร้าง20ตัว แต่มันก็ไม่ได้ต้องเดินไปหาไอ้นี่เด็กวิ่งไปขี่คอเลย ผมเห็นเลยนะเห็นเนี่ย บางทีนิ้วเนื้อหักเด็กมาบอกไม่เป็นไรทำนิ้วให้ดีเที่ยวหน้าอย่าให้หัก คือเรา ต้องเอาใจลูกค้าเรา ไม่ใช่อะไรก็ห้ามไปหมด เขาก็ถามว่าคุณโต้งไม่กลัวไม้โดนขโมยเลยบอกมีอยู่แล้ว ก็ดูแล้วกันเราก็เปลี่ยนใหม่เราก็มีพอ คือเราคิดอย่างนี้เสมอเมื่อนี้ออสเตรเลียก็จะบอกว่า please walk on grass เลย เพราะก็ทนไม่ไหวไปที่ไหนก็ห้ามเดินบนหญ้า นี่เชิญให้เดินเลย คือตอนนี้เราต้องเอา human behavior เนี่ยมาใส่ใจในการที่เราจะทำอะไรให้เขาใช้ ผมพยายามคิดอันนั้น ว่าที่จริงเรานึกภาพแบบฝนตกสมมติฝนตกนะ ขับรถมาลงตรงเนี้ย มันก็เหมือนสุวรรณภูมิ พ่อขับมาลูกเลิกลงหมด พ่อเอารถไปจอดถือร่มอันเดียว ในนี้เดินได้ทั่วหมดเลยจนฝนยัง ไม่หยุดไม่เป็นไร เสร็จแล้ว ถือร่มไปขับรถมารับลูกกลับไป ลูก happy นะ ฝนตกเนี่ยดีที่สุดเพราะอากาศดี ทุกอย่างดี แต่คนไม่รู้ไง คนไม่รู้ ผมเลยพยายามแบบทำไงนะเราต้องหาเรื่องนี้เรื่องการสื่อ ประชาสัมพันธ์เนี่ย เป็นเรื่องหัวใจ คนไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้รู้จากทางนี้ทั้งนั้น ดังนั้นสวนนงนุชก็พยายามทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ให้เขามาให้ได้เขาภูมิใจให้ได้
และในส่วนของเรามีการนำระบบเทคโนโลยีไหมพวก interactive กับคนที่มาดูเหมือนกับไดโนเสาร์ใส่คอหรือว่าอะไรที่คนเขามีส่วนร่วมในตรงพวกนี้
คือ อยากมีแต่ว่าผมว่ามันเรากำลังเรายังไม่ถึงขนาดนั้นเราทำเบสิกไปให้ครบก่อนดีกว่า อะไรที่เราทำได้ เราทำ ตอนนี้คำพูดที่ดีที่สุดตอนนี้บอกเพิ่งมาแล้วมันเปลี่ยนอีกแล้วบอกน่าจะดีแล้วจะได้มาอีก เปลี่ยนทุกวันไอ้ผลไม้ริมถนนเนี่ยก็ยังทำอีกนะ ใส่เข้าไปทุกตารางนิ้วเลย เชื่อไหมกลางคืนคนไปจอดถ่ายรูปมันเต็มไปหมดเลยตรงนั้นเนี่ยเพราะอะไรเพราะเป็นของฟรี ถ้าเปิดผมเอาช้างเอาอะไรเนี่ยเข้าไปกั้นรั้วนิดๆแล้วเก็บแค่50 บาทผมว่ามีคนเข้าไปถ่ายเหมือนกันนะ แต่เราไม่ทำอย่างนั้น เราต้องการ เราย้อนสอนของความคิด ให้เขามาแล้วสนุกมาโอ้โหสวนนงนุชมา คุ้ม เดี๋ยวมาอีก ถ้าผมเจอหลายคนวันนี้เพิ่งมานะ เด็กโดยเฉพาะเลยเพิ่งมาโรงเรียนแต่อีกพักหนึ่งมากับพ่อแม่เลย วันนี้ผม พ่อแม่บอกนี่เพิ่งมานะมันมากับโรงเรียนนี่บังคับให้พามาอีก แต่เรื่องที่เราโอ้โหผมภูมิใจที่สุดแล้วทั้งชีวิตแค่นี้ผมถือว่าผมคุ้มเลย